อันนี้ไว้
ข้างหลังก็ได้มั้ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้เป็นวันที่สามที่เราอยู่ที่นี่ทุกคน แล้วก็เป็นวันที่เราจะถ่ายคลิปแค่วันเดียว เพราะว่าเรากำลังจะไปแม่กำปองนะครับพ่อกำหมัดเฮ้ยมีมีกระรอกด้วยเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นกระรอกเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Call Street เป็นโรงแรมที่เอ่อทางผู้จัดงานที่ที่เรามาเล่นดนตรีเงี้ยเขาจองไว้ให้อะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ติดกับมอชอเลยทุกคน มหาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็ติดกับเอ่อเขาเรียกว่ากาดหน้ามอทุกคนกาดหน้ามอเขาจะเป็นประมาณนี้ แล้วที่พักมันก็จะแบบ ติดติดกันเลยอะไรที่พักที่นี่ราคาไม่ได้แพงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีอะไรรุนแรงขนาดนั้นก็คือ พักได้ก็ก็พักได้นอนนอนเพื่อแบบออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีแบบที่มุมไม่ถ่ายรูปในโรงแรมไปขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมถ้าเกิดผมมารอบหน้าผมว่าผมจะพักที่นี่แหละเพราะว่าข้างนอกมันน่าสนใจกว่าในโรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำในโรงแรมให้มันน่าสนใจอะไรเงี้ย แหมทุกคนดูนะเดี๋ยวเดิน ออกไปแบบว่า เดินตลาดผมอยู่ที่มาสองวันแล้วทุกคนก็ก็เดินตลาดซื้อนู่นซื้อนี่ของกินเยอะมากอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยเขาบอกว่าตรงไปนู้นมันจะเป็นนั่นเลยสวนสัตว์เชียงใหม่ ซึ่งผมกับผู้จัดการกับหนุ่มรูอะไรเงี้ยก็ตอนแรกเขาเขาอยากไปเพราะว่าผมมาอยากไปทั้งสองคนเลย ผมก็รู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเหมือนเกรงใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอพาแม่กับเป๊กอะไรมาก็จะมาพักก็จะพักที่นี่แล้วก็ไปสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่วันเนี้ยเป็นวันที่เราจะไปพักกันที่แม่กำปอง เดี๋ยวจะเดินทางไปแม่กำปองแวะอาจจะมีแวะฟงแวะเฟ่หน่อยให้ดูว่าหนึ่งวันนี้ที่เราเดินทางไปแม่กำปองเราไปเจออะไรบ้างนะครับ กับ แม่กำปอง บ๊ายบาย ร้านบาริสโทหรือบาริสโต้นะครับร้านกาแฟคาเฟ่เชียงใหม่ร้านสวยสไตล์ญี่ปุ่นสายชิลเนี่ยต้องแวะเลยร้านตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพนะครับเชียงใหม่หรือถ้าเกิดจะหาง่ายๆก็คือร้านอยู่หลังมอชอเลยสาขานี้จะเป็นการผสมผสานการตกแต่งของญี่ปุ่นจีนเกาหลีไทยโดยเพิ่มความเป็น modern แล้วก็มินิมอลเข้าไปด้วยครับร้านนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆเลยคือโซนแรกคือ speed bar จะเน้นไปที่กาแฟคือซื้อมาขายไปถ่ายรูปแวบๆแล้วก็ไปอีกโซนหนึ่งจะเป็น slow bar นะครับที่เน้นกาแฟ drip แล้วก็เป็นเมนูชาเขียวที่แบบชงแบบโบราณทุกคนที่แบบมีหมุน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 น่ะแบบนั้นน่ากินมากซึ่งผมไม่ได้กินกาแฟนะแต่ว่าสองคนที่มาด้วยเนี่ยเขาเป็นคอกาแฟมากแล้วเขาก็บอกว่าร้านเนี่ยอร่อยมากมุมถ่ายรูปสวยมากครับแล้วก็มีข้างหลังมีเป็นเป็นสวนๆให้ถ่ายรูปด้วยก็ ไปลองกันได้นะครับทุกคนร้านนี้คือใครที่อยากจะมาตามตามร่องรอยก่อนที่จะไปแม่กำปองก็ตามได้เหมือนกัน นะไป อืม เพราะไปอากาศ เป็นแบบลมพัดมาเป็นลมพัดแบบเย็นๆหน่อยนะ อันนี้คือที่ แรกหลังจากขึ้นมาทางแม่กำปอง แต่เราไม่ได้เลี้ยวตรงแม่กำปอง แม่กำปองจะไปขวาใช่ไหมเราจะฉีกซ้ายมาหน่อยนึง แล้วก็ มาที่เราเราปักหมุดว่าชื่อร้านว่ากำปอทุกคน น่าจะประมาณอย่างนี้ แวะอีกหนึ่งร้านครับ ร้านที่เรามาปักหมุดว่าร้านกำปอนะครับ จะแยกออกมาคนละฝั่งกับทางแม่กำปองนะ จริงๆ ตรงนี้ไม่ได้มีแค่ร้านนี้นะครับ มันจะมีร้านจิปาถะอื่นๆด้วย ผมมาร้านนี้ไม่ได้สั่งกาแฟหรืออะไรเลย เหมือนมาถ่ายรูปมากกว่า แล้วก็การจะเข้าร้านนี้ต้องฝ่าน้องหมาไปแบบนี้ด้วย ผมมากินไอติมนะครับ มันเหมือนจะมีนมฮอกไกโด มีชาเขียว แล้วก็ two-tone นะครับ ผมสั่ง two-tone เนี่ยราคา แปดสิบห้า บาท อร่อยดีนะ นมฮอกไกโดมันกลิ่นชัด แต่ว่า texture มันจะไม่ค่อยเหมือนญี่ปุ่นเท่าไหร่ แล้วก็วิวหน้าร้านสวยกว่าในร้านนะครับ เหมาะกับบรรยากาศที่มันดูเหนือๆหน่อย ใครที่ยังไม่อยากแวะแม่กำปองเนี่ย เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ก่อน อยู่ไม่ไกลมากครับผม ทุกคนต้องบอกว่าทริปแม่กำปองทริปที่ สองของผม ผมเคยมาครั้งหนึ่งมาตอนโควิดแรกๆเลย ตอนตอนที่จองเมื่อก่อนคือจองจองไปเลยเว้ยทุกคน แล้วก็โควิดมา พอโควิดมาคนมันก็แห่กันยกเลิกมาก เพราะว่าเขาบอกว่าเชียงใหม่ตอนนั้นมีคนติดมันเจ็ดคนเจ็ดคน แต่ว่าแม่กำปองจากคนจองเต็มเลยนะ ยกเลิกหมดเลยป๊อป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 อะไรเงี้ย เราเองลังเลเลยว่าแบบเฮ้ยหรือหรือจะยกเลิกดีวะเพราะเชียงใหม่เริ่มติดแล้วนะ เพราะเมื่อก่อนแบบจังหวัดไหนแบบเริ่มติดเขาจะแจ้งทางทีวีใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบกลัวมาก คนนั้นคนก็จะกลัวมากอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอาไงดีวะจะไปหรือไม่ไปอะไรเงี้ยช่างแม่งแล้วกันตัดสินใจไป พอไปปุ๊บ แม่กำปองครั้งแรกของผมคือหน้าหนาว แล้วก็ไม่มีคนเลย โล่งหมดเลยอะไรเงี้ย โคตรแบบโคตรดี เลยชินวันนั้นว่าแบบ มันไม่มีใครแล้วมันหนาวมันดีมากเลย ใช้ไม่ได้กับตอนนี้แหละ ตอนนี้ก็คือน่าจะน่าจะแน่นทุกคนตอนนั้น ตอนนั้นพนักงานที่แม่กำปองเขาบอกว่าเชียงใหม่ติดเจ็ดคนยกเลิกกันเยอะแยะ อย่าลืมหนูในกรุงเทพติดเป็นร้อย <laughs> ก็จริง เอาดิ อ่าร้านแมวไปแล้ว เนี่ย นี่ร้านนี้ดังมาก เฮ้ยน้ำแก้ควยน่ากิน อุ้ยโค้ก แต่
กินเบียร์วุ้น เอาน้ำไม่ขวด
เอาน้ำเปล่าหนึ่งครับ แล้วก็เบียร์ มันคือเบียร์ใช่ไหม เอาเบียร์วุ้นกับน้ำเปล่า แล้วเดี๋ยวโอน อะไรนะครับ อุ้ยเป็นวุ้นเลยอ่ะ ทุกคนนี่ เบียร์วุ้น อุ้ยมันชื่นใจเนาะสู
ให้เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดี โตขึ้นมีงานทำ
ทุกคนรอบนี้เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปประมาณน้ำตกแม่กำปอง แต่ว่าไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ เราอาจจะขึ้นไปประมาณตรงนั้นนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันมีทางใหม่เหมือนจะเป็นทางตรงเนี้ย แต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะไปถึงหรือเปล่า ปกติผมจะไปทางนี้นะ แล้วก็จะอ้อมแบบ ใครที่แบบว่าไม่เคยมาแม่กำปองนะ แม่กำปองมันเป็นชุมชน ชุมชนหนึ่งที่แบบว่า มีความเป็น ถ้าเกิดสมัยก่อนนะ มันมีความเป็นวิถีชีวิตแบบ slow life หน่อย แต่เดี๋ยวนี้มันก็แบบพัฒนาขึ้นตามตามระบบระเบียบของมันอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันก็ยังแบบ โอเคอยู่ ยังดีอยู่ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว แล้วก็อากาศตอนนี้คือไม่ นี่คือตอนนี้คือบ่ายบ่ายโมงนะ ไม่ร้อนเลย เย็นด้วย เย็นแบบไม่ได้หนาวนะแต่เย็นแบบกำลังสบายสบายอะไรเงี้ย ผมว่าหน้าโลแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันจะแบบไม่ได้หนาวแบบหนาวมาก ผมเคยมาที่นี่ตอนหน้าหน้าหนาว แต่ว่าอันนั้นคือหนาวเกินไป หนาวแบบหนาวสัตว์อะที่เนี้ย อันนี้ผมว่ามันก็กำลังกำลังดีอยู่กำลังเดินเล่นได้อะไรเงี้ย มีน้ำตกไหลผ่านด้วย ขอโทษนะทุกคน ผมใช้แค่กล้องตัวนี้ตัวเดียวอะไรเงี้ย ระยะมันก็จะเป็นระยะเดียวตลอด <laughs> ให้ทุกคนแบบมองๆเอาว่าภาพที่ผมเห็นมันเป็นยังไง รอบไปแล้วอ่ะผมมาคนเดียวนะ ขึ้นน้ำตกแม่กำปองขึ้นไปคนเดียวเลย แล้วก็ไปเจอกับสองคู่รักคู่หนึ่งที่เขาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย ก็มันตอนตีตีห้าทุกคนก็ไปกันด้วยกันสามคนก็เดินไปสนิทกันเฉยไป ตอนนี้ก็จะมีสามคนเหมือนกัน ไหวไหม ถ้าไม่ไหวกลับ แล้วก็ข้างข้างบนมันก็จะเป็น วิวของแม่กำปองทั้งหมดเลย คนมองเนี้ยจะดูไม่ชันนะ แต่ความจริงคือแม่งชันมากให้ผมตั้งขวดให้ดูนะ <laughs> ดูดิ แม่งไหลอย่างไวแม่งชันมากจริง นี่ไข่ปาล์ม รู้จักไข่ปาล์มไหมฮะ
แวะแอวถาม ว่าไข่ปลา เป็นจะได
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะครับ เราพักชื่อพักว่า เอ่อ ล้านนาวายรีสอร์ทนะทุกคน โอ้ โอ้โห เห็นหมอกแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ เห็นนมรูไหม นู่น อันนั้น อันนั้นห้องนมรูนะ เอาไว้ถ่ายรูป ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ คือเราซื้อ เรา เราเช่าไว้ที่นี่ก็เป็น เป็นแบบนี้หมดเลย เห็นไหม ถ้าเกิดตอนที่เรามานะ วันนี้วันที่ เอ่อ ยี่สิบแปด สิงหานะทุกคน ตอนกลางคืนอ่ะ ยี่สิบเอ็ด องศานะ ยี่สิบเอ็ด องศา คือถ้าเกิดแม่กำปองผมมารอบที่แล้วอ่ะ ตอนกลางคืนน่ะมันอยู่ประมาณสัก ณตอนนั้นนะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม องศาประมาณเนี้ยคือแม่งหนาวหนาวมากอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันก็ไม่ใช่หน้าหนาวใช่ไหมแต่อุณหภูมิอะถ้าถ้าในมองมุมมองผมคือไม่ต้องใส่ชุดกันหนาวอะไรแต่แล้วมันก็รู้สึกว่าอุ้ยหนาวจังอะไรเงี้ยแล้ว ช่วงนี้นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ จะมาแม่กำปองอ่ะคือผมว่าเตรียมชุดแขนยาวมาก็พอไม่ต้องไม่ต้องแบบเตรียมไม่ต้องเตรียมชุดที่แบบดูแม่งจะร้อนมากเลยมันไม่ร้อนขนาดนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนาวแบบหนาวมากเช่นกันอะไรเงี้ยเออกากากันมาดีตอนที่กลางคืนอ่ะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาประมาณเนี้ยเออผมว่า มูดดีอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วครับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ทุกคนมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ถ่ายแค่เมื่อวานคือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจนถึงวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปของผมในทุกๆคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมวันนี้ผมก็อยากจะบอกทุกๆคนว่ามันมีใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นั้นผมดีใจมากแล้วก็ใครที่แบบอยากสนับสนุนให้ผมแบบว่ามีแรงเพิ่มอีกถือว่าซื้อนมปั่นเลี้ยงผมแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับในการคอมเมนต์ต่างๆมันก็จะมีคำว่า thanks อยู่ขอบคุณอยู่ก็สามารถ กด thanks แล้วก็ร่วม donate กันได้นะครับผมจะได้มีทุนทรัพย์ในการออกมาเที่ยวในการทำคอนเทนต์ต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเพราะจริงๆผมยังไม่เคยเห็นการกด thanks ในช่องของผมเหมือนกันนะแต่เกิดว่าไม่ไม่พอไม่เป็นไรแค่กดไลค์กดแชร์ผม happy แล้วนะครับผมวันนี้หากชอบคลิปประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายดิ